ดีครับ ในวันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะ มาแกะกันเลย น่าจะเป็นโมเดลรถไม่ก็เอเลี่ยนสามตาตัวเขียวนะฮะ แกะยาก เดี๋ยวของจะเสียหายนะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย รถ รถใช่ไหม รถใช่ไหม รถใช่ไหม
ขอนี้
ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
มาดูกันว่ามันจะคืออะไร ว้าว นี่ก็จะเป็นรถนะฮะ สวยมาก นี่นี่คือรถทำสีผมซื้อมานะ โคตรสวยเลยทุกคน ดูดิ ว้าว โคตรสวยเลย เดี๋ยวนะ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย ไม่นิ่งโกบาเลย